ถึงตอนนี้มีคำถามว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ย จบหรือยังฮะพี่โอ
อืม
จบหรือยังเพราะที่ผ่านมาวันพฤหัสมีการประชุมคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมของตำรวจ
ครับ
แม้อย่ายังไม่แถลงออกมาเนี่ยแต่ทิศทางมันเขารู้อยู่แล้วว่าแนวโน้มว่าจะเอกฉันท์
อืม มกพ
ครับ
คตร ประชุมกันมาแล้วสองครั้ง
ครับ
เรื่องของ มีคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกราชการนั้นชอบด้วยกฎหมายชอบด้วยระเบียบหรือไม่
ครับ
ประชุมเมื่อวันอังคารเรียกทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ออกคำสั่ง
อืม
และผู้ถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อน ไป ปิดคำถ้อยแถลงคดี
วันอังคารที่ผ่านมาเสร็จแล้ววันพฤหัส
วันอังคาร วันพฤหัส
ประชุม
ประชุมกันอีกรอบจากฐานข้อมูลทั้งหมดเขาบอกว่าตอนนี้
ครับ
กพคตรของตำรวจซึ่งมีหกท่าน เขาตัดสินเรียบร้อยแล้วครับ
เอาแล้วทำไมไม่แถลงไปเลยล่ะ
การแถลงหรือไม่แถลงเขาแถลงไม่ได้เขาต้องส่งคำวินิจฉัยรวมทั้งหมดรวม ข้อวินิจฉัย และคำตัดสินยื่นไปให้กับผู้ที่ออกคำสั่ง
เออ
และยื่นไปให้กับผู้ที่ถูกออกคำสั่งเป็นคู่กรณีทั้งสองฝ่ายได้รับรู้เรื่องก่อนแล้วจึงจะแถลงครับ
อ่า เออ
แล้วรอบนี้เขาจะแถลงกันวันอังคารครับ
อังคารนี้นะ
ครับ
ซึ่งการดำเนินการต่างๆเป็นไปตามพรบตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่นะมาตรา
สิ่งที่มันเป็นปัญหาคืออยู่ที่มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบวรรคหนึ่งนั่นแหละ
ครับ
วัฒการพ้นจากตำแหน่งของข้าราชการตำรวจระดับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ครับ
เจรตำรวจแห่งชาติ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือตำแหน่งเทียบเท่า
อืม
ถ้าออกจากราชการต้องให้นำความกราบบังคมทูล
ครับ
เพื่อมีพระบรมราชโองการให้พ้นจากตำแหน่ง
ครับ
เว้นแต่เสียชีวิต
ครับ
หรือเกษียณอายุราชการหรือออกถูกพ้นออกจากราชการเพราะถูกลงโทษครับ
ซึ่ง ผู้ที่ต้องดำเนินการก็คือนายกรัฐมนตรี
อืม
ซึ่งนายกนี่รออะไรฮะรอมติของคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมตำรวจเนี่ยนะฮะ
คณะ กรรมการพิทักษ์คุณธรรมข้าราชการตำรวจมีทั้งหมดเจ็ดท่าน
ตั้งเมื่อยี่สิบแปดพฤศจิกายนปีปีที่ผ่านมา
โดย คุณเศรษฐาทวีสิน
นายกรัฐมนตรี
แต่ผู้คัดเลือกมาคือประธานศาลปกครองสูงสุดครับ
ครับ
เจ็ดอรหันต์ประกอบโดยใคร
นี่
ท่านสมัตชัยวิสาลาภาเป็นประธาน
อืม ครับ
นี่เชี่ยวชาญทางด้าน ระบบ คุณธรรมวินัย
ครับ
ของข้าราชการตำรวจด้านการบริหาร
อืม
ท่านธวัชชัยไทยเขียวไอ้นี่รองปลัดกระทรวงยุติธรรม
ครับ อืม
พลตำรวจโทอาจินโชติวงศ์นี่ก็เชี่ยวชาญเรื่องวินัย
ครับ อืม
พลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสี
อดีตผบตร
อดีตผบตร
ครับ
อันนี้ถอนตัวไป
อ่า
พลตำรวจเอกอำนาจอันอาจงาม
ครับ
คุณวันชาติสันติกุลชร
อืม
และพลตำรวจโทปัญญาเอ่งชวน
อ่า
นี่คือเจ็ดอรหันต์ครับ
ครับ
ในมือตรงเนี้ย เขาบอกว่าการที่จะพิจารณาคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย
อ่ะเนี่ยโฆษก
นี่เขาชี้แจงแนวทางชัดเจนตรงกับที่ผมว่าไหม
หลังจากที่มีการพิจารณาแล้วก็ต้องจัดทำคำวินิจฉัยเมื่อคู่คู่กรณีทั้งสองฝ่ายได้รับเอกสารแล้วเนี่ย
อ่า
คำวินิจฉัยจึงจะเผยแพร่ต่อสาธารณะได้
เห็นไหมล่ะ
ต้องให้สองฝ่ายเนี่ยทั้งบิ๊กต่าย และก็บิ๊กโจ๊กเนี่ย
ส่งเอกสารไปก่อน
ก่อนนะ
ใช่
เออส่วนจะใช้เวลานานแค่ไหนขึ้นอยู่กับคณะกรรมการว่าใช้เวลาพิจารณาพยานหลักฐานต่างๆนานแค่ไหนซึ่งตรงนี้น่าจะวันอังคารนี้
อ่า
ถัด
วันอังคารนี้จบ
จบแล้วนะครับ
หากคำวินิจฉัยมันเป็น
เป็นลบ
มันเป็นคุณ กับผู้ที่ถูกสั่งให้ออกจากราชการต้องคืนตำแหน่งเขากลับ
ก็คือว่าถ้าเป็นคุณกับบิ๊กโจ๊กอะ
อ่า
ว่าการให้ออกรายการ ไว้ก่อนนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเป็นคุณเนี่ยจบเลย
จบเลย
บิ๊กโจ๊กก็ต้องกลับ
กลับทันทีครับ
สตชแต่ถ้าบอกว่าคำสั่งของบิ๊กต่ายตอนนั้นที่รักษาการเนี่ย เป็นไปตามกฎหมายเนี่ยถือว่าเป็นไม่เป็นคุณเป็นลบกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยบิ๊กโจ๊กยังมีช่องทางอีกนะฮะยื่นศาลปกครองเพื่อขอความเป็นธรรมได้
อืม อ่า ยื่นศาลปกครอง สูงสุด
ครับ
ภายในสามสิบวันหลังจากนั้นบิ๊กโจ๊ก จะต้องไปสู้คดีไม่รู้ว่าเมื่อไหร่และถึงตอนนั้นการแต่งตั้งฤดูการโยกย้ายต่อไป ก็เดินไปตามระบบของมันโดยบิ๊กโจ๊กไม่มีโอกาสเข้าแข่งขัน
ครับ
ในการชิงตำแหน่งครับ
คือตอนนี้นะฮะทาง พลตำรวจโทอนุชาเนี่ยออกมาแถลงเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะแถลงว่าตอนนี้
อ่า ท่านเป็นเลขานุการ
เลขานุการคือตอนนี้ยังไม่จบพยายามบอกยังไม่จบเพราะมีกระแสข่าวว่า
อ่า อ่า
หกสิบไปแล้ว
<laughs>
ยังไม่จบคาดว่าเป็นแค่การนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนหรือบุคคลที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน
อ่า
นะ ตอบไม่ได้ว่ามติดังกล่าวจริงหรือไม่ก็คือพูดถึงหกสิบนั่นแหละเพราะไม่อยู่ในชุดคณะกรรมการพิจารณาแต่ยืนยันว่าคณะกรรมการไม่ได้มีความกดดันหลังจากมีกระแสข่าวเรื่องมติตอนนี้ก็ยังเห็นการประชุมกันตามปกติ
ครับ อืม
นี่พยายามบอก
นี่เอานี่นะเขาบอกว่ามติตอนนี้
ครับ
หกศูนย์
โอ้โห
หกศูนย์นี้
ครับ
ตั้งแต่วันอังคารครับ
นี่นะ
พอวันพฤหัสเขาบอกว่ามีบางคน เห็นว่าไอ้การออกคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ครับ
โดยไม่มีการรอการสอบสวนทางวินัย
ก็คือตั้งกรรมการ
ตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยนั้นขัดกับหลักกฎหมาย
อืม
ขัดกับวิธีการแต่ส่วนใหญ่บอกว่า เรื่องจริยธรรมและเรื่องของการทำงานมันสำคัญสำหรับองค์กร
โอ้เหรอ
เพราะฉะนั้นผู้บังคับบัญชาเมื่อเห็นว่ามันเกิดความเสื่อมเสียอย่างร้ายแรง
ครับ
และผู้ บริหารระดับสูงขององค์กรเป็นผู้ถูกต้องหาเสียเองแล้วไซ
ครับ
อำนาจนั้นสามารถทำได้
โอ้เพราะต้องรอดูความ
โอ้โห
นี่นะ
เรื่องเลยยาวเลยครับตอนนี้
ครับ
วันอังคารที่ผ่านมาสองคู่เนี่ยยืนซดหมัดกัน
ตอนตอนชี้แจงไงตอนชี้แจง
ผู้ออกคำสั่ง คือกิตติรัตน์พันเพชร ผู้ถูก ให้ออกจากราชการไว้ก่อนคือบิ๊กโจ๊ก
ให้ออก ครับ
แถลงเขาบอกว่าไปเจอกันจริงแต่ไม่ได้มองหน้ากันนะ <laughs>
รู้จักรู้จักกันดีไหมเหรอ
รู้จักกันดี
ครับ
และเรื่องทั้งเรื่องทั้งหมดที่นำพาซึ่งความสับสนอลหม่านและไฟที่ลุกอยู่ในสตชเนี่ย
ครับ
มันเกิดขึ้นจากเรื่องเดียวครับ เกิดขึ้นมาจากปัญหาว่าด้วยเรื่องของการเข้าสู่ตำแหน่งของบิ๊กโจ๊กและการตั้งบิ๊กโจ๊กไปลุยคดีเป้ลักผู้การ
ครับ จุดพลิก
กับเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านนั่นแหละ
จุดพลิกผันของเรื่องทั้งหมดมาจากคดีนี้แหละ
และจุดพลิกผันว่าโจ๊กจะหลุดไม่หลุดก็อยู่ที่คดีนี้แหละ
ใช่ไหม
ถ้าคดีรับเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน
ครับ
โดย ผู้การจังหวัด
อืม
และนายตำรวจยี่สิบเอ็ดนาย
ครับ
มีหลักฐานประจักษ์พยานชัด แต่ไม่ถูกให้ออกจากราชการ
เหมือนกรณีของบิ๊กโจ๊ก
เหมือนกรณีของบิ๊กโจ๊กแล้วไซความเป็นธรรมจะอยู่ที่ไหนล่ะครับ
ครับ
นี่
เออ
ตรงนี้แหละครับจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สุดในเรื่องของการพิจารณาของกพคตร
แน่นอนครับเส้นทางของบิ๊กโจ๊กจบไม่จบเนี่ยมันส่งผลต่อว่าที่ผบตรคนต่อไป
อืม
ถ้ากรณีของบิ๊กโจ๊กจบนะ
ครับ
คือการให้ออกจากราชการไปก่อนเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
อ่า
บิ๊กโจ๊กไม่มีสิทธิ์ที่จะลุ้นผบตรคนต่อไปก็จะเหลือแค่นี้แหละ
เกมจบ
ก็จะเหลือแค่นี้แหละครับ
กิตรัตน์พันเพชรรองผบตรเกษียณอายุราชการปีหกเก้า
ครับ ถูกต้อง
พลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงเจเลตำรวจแห่งชาติเกษียณอายุราชการปีหกแปดเนื่องจากเกิดเดือนพฤศจิกายน
อืม ครับ
ธนาชูวงศ์รองผบตร
ครับ
เกิดวันที่สิบหกเดือนสิบ
อืม
เดือนตุลาคมเกษียณอายุราชการปีหกเก้า
ครับ
สามคนนี้ครับ ส่วนพลตำรวจโทประจวบวงสุข
ครับ
รอลุ้นให้ขึ้นพลตำรวจเอกก่อนแล้วจะมีสิทธิ์ลุ้นครับ
ซึ่งน่าจะประมาณ สองสาม ตุลา
ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้น เกมลุ้นจากผบตรคนต่อไปจะอยู่ที่นี่ครับ
ครับ ครับ
โยกเว้นอย่างเดียว กพคตร ลงมติว่าการออกคำสั่งนั้นโดยไม่ชอบบิ๊กโจ๊กจะ comeback และเป็นอาวุโสอันดับหนึ่งแต่จะถูกเลือกหรือไม่ ไม่มีใครรู้รู้แต่ว่าตอนนี้ เชือก ถูกปล่อยออกจากมือของผู้ที่มีอำนาจให้ไปอยู่ในมือของการตัดสินของกพคตลเรียบร้อยแล้ว
แน่นอนครับวันอังคารนี้ จบไม่จบน่าจะมีความชัดเจนถึงเส้นทางของบิ๊กโจ๊กและเส้นทางของบิ๊กโจ๊กจบไม่จบนั้นส่งผลโดยตรงต่อว่าที่ผบตรคนต่อไปหรือว่าทิศทางของผบตรคนต่อไปว่าจะมีการตั้งอย่างเป็นทางการหรือว่าใช้วิธีในการรักษาการผบตรนี่คือเรื่องในสตชที่ต้องเกาะติดในสัปดาห์หน้านะครับแต่สัปดาห์หน้าอย่างที่บอกตลอดนะครับโมเดลรัฐบาลแห่งชาติการดึงประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมรัฐบาลนาวาของเพื่อไทยที่เป็นแกนนำรัฐบาลนั้นยังร้อนกลางสายฝนที่ต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องครับเนชั่นสุดสัปดาห์สามบกเสาร์นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ